สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปนี้นะครับ จะพาทุกท่านมาพบกับงานอดิเรกที่คุณรัก เมื่อทำไปแล้วถึงจุดจุดหนึ่งจากงานอดิเรกกลายมาเป็นงานประจำที่สร้างรายได้มหาศาลให้กับครอบครัว แต่สำหรับคุณน้ำค้าง ผู้ที่ไม่เคยคิดมาก่อนว่า จากงานอดิเรกที่ทำไปด้วยใจรัก จะกลายมาเป็นผู้เพาะเลี้ยงบอนสี สายพันธุ์ที่มีราคาอันดับต้นๆของบอนสีที่นิยมกันในปัจจุบันครับ และวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปพบกับสวนน้ำหนึ่งบอนสี ราชินีใบไม้ครับ
ก็ตอนแรกก็หาอาชีพอยู่ตั้งนาน ก็ไม่รู้จะไงไปเดินร้านต้นไม้หลายรอบแล้วแต่ไม่รู้จะทำอะไร
ไปเดินกับลูกไปเดิน
ไปเดินกับลูกไปซื้อต้นไม้ที่ร้านต้นไม้ตลอดมีอยู่วันหนึ่งไปเจอไปกินก๋วยเตี๋ยว
กับลูก ครับ
แล้วไปเจอฮกหลง
ครับ ฮกหลงนี่เป็นต้นแรกเลย
ใช่รักมากเลย บอกกับลูกนะแม่อยากเลี้ยงบอนสีมากเลยค่ะอยากเลี้ยงบอนสีมากเลย ลูกก็พาเข้าไปในกลุ่มบอนสีแทรกเข้าไปอะไรโอ้โหพอดีออกไม่ได้เลย ชอบมากสวยมาก รักเลยค่ะ รักเลย
ก็เลยกลายเป็นฮกหลงต้นนั้นก็เป็นฮกหลงบอนสีต้นแรก
ใช่เป็นแรงบันดาลใจ
อย่างคุณน้ำเหนือมีอะไรที่จะแนะนำกับพวกมือใหม่ในการหัดเล่นบอนสีบ้างครับ
ค่ะก็มีก็อยากจะให้ เรียนรู้ แล้วก็ดูยูทูบเยอะๆอะค่ะ
เพราะว่า YouTube เนี่ยเขามีบอกหมด
ใช่มีบอกหมดเลยค่ะ
ขั้นตอน
แล้วก็อยากจะให้ใจเย็นๆ ตอนนี้กระแสแรงมากเลย ถ้าเกิดวันไหนกระแสตกก็ไม่อยากให้ทิ้งอะค่ะ เพราะยังไงบอนสีของเราไม่ตายแน่นอนค่ะ
โอเคคราวนี้ อยากจะให้คุณน้ำหนึ่งเนี่ยพาไปชมบอนสีที่เรียกว่าเป็นตู้ rare item ของสวนน้ำหนึ่งได้ไหมครับในอนาคตเนี่ยจะมีการขายตู้
ได้ได้ค่ะ
rare item ในตู้ rare item เนี่ยต้องมีสายพันธุ์ไหนบ้างครับถึงจะเรียกว่าเป็นตู้ rare item
ก็หลักๆเลยก็น่าจะมีเพชรเจ็ดสีอะค่ะ
เพชรเจ็ดสีนี่คือตัวนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วก็มีเกาะเกร็ด
มีเกาะเกร็ด
มีธาตุบางแก้วค่ะ
มีธาตุบางแก้ว
แล้วก็มีเศรษฐีพันล้าน แล้วก็มณีล้อมเพชร
แต่ไฮไลท์ของสวนแม่น้ำหนึ่งเลยก็คือ
เพชรเจ็ดสี
เพชรเจ็ดสีตัวนี้เลยใช่ไหมที่เขาว่าตัดสีได้สวยมีใบฮาร์ปใช่ไหม
เพชรเจ็ดสีค่ะ ใช่ค่ะมีหมดทุกใบ
มีใบฮาร์ป
มีหมดทุกใบ เราชอบเพชรเจ็ดสีมาก
เป็นไฮไลท์ของสวนแม่น้ำหนึ่งเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ที่ว่าอนาคตเนี่ยตู้ rare item เนี่ยจะเป็นตู้ละล้านจริงหรือเปล่าครับ
ได้ค่ะ ตู้ละล้านได้ค่ะ
ได้ใช่ไหม ตู้ละล้านก็คือภายในตู้เนี่ยก็จะมีเพชรเจ็ดสีมีเกาะเกร็ดมีสายพันธุ์ของบอนสีที่ว่าเรียกได้ว่าเป็นระดับต้นๆของประเทศไทยที่นิยมเล่นกัน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะเดี๋ยวเราไปดูบอนสีในตู้ rare item กันครับว่ามีอะไรบ้างครับ
เนี้ยค่ะเพชรเจ็ดสี
นี่ที่เราเห็นอยู่ในจอนี่คือเพชรเจ็ดสีใช่ไหมครับ
ค่ะ แม่พันธุ์ ตู้นี้จะเป็นเก็บแม่พันธุ์ทั้งหมด
ตู้นี้จะเป็นตู้ที่เก็บแม่พันธุ์ล้วนๆเลยใช่ไหมครับ มีเพชรเจ็ดสีแล้วก็
ตู้นี้เพชรเจ็ดสีอย่างเดียวค่ะ
ตู้นี้ตู้เพชรเจ็ดสีล้วนๆเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ดูนะครับมีไล่ลงมาแทบทุกไซส์เลยนะครับมีใบฮาร์ปมีใบ แบบว่า ใบด่างแบบว่าเยอะมากนะฮะ ดูครับดูการสาดสีของ เพชรเจ็ดสีของสวนแม่น้ำหนึ่งฮะสีเขาบอกว่าสดจัดจ้านมากฮะ นี่ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตู้ rare item นะครับ นี่เลย ดูครับดู
อันนี้ธาตุบางแก้วค่ะ
นี่คือคาดบางแก้วนะฮะ
นี่
นี่คือชายบางแก้ว แล้วมีตัวไหนอีก
อันนี้เกาะเกร็ดค่ะ
นี่ตอนนี้คือเกาะเกร็ด
อันนี้เรนูนคร อันนี้ก็จะเป็นนพเก้าค่ะ
ต้นนี้นะครับนพเก้า
ใช่
ดูครับสีเหมือนเราเอาสีจริงๆเรามาสาดใส่ใบบอนเลยนะฮะ
ชายชน
นี่ดูเรามาดูชายชนของสวนแม่น้ำหนึ่งนะครับ โอ้โห
มันก็มีแค่ต้นเดียว
โอ้โห
แต่อีก
โอ้โหดูครับ
เราไปตักไว้อีกตู้นึง
ดูความแดง ดูความแดงของชายชนสวนแม่น้ำหนึ่งนะฮะ
<laughs>
โอ้โห
อสงไขยค่ะ
นี่ครับอสงไขย
แล้วก็ เศรษฐีพันล้านนู่นกลุ่มนู้น
นู่นครับ ฝั่งโน้นจะเป็นเศรษฐีพันล้านนะครับเดี๋ยวเราจะซูมมาให้ดูเศรษฐีพันล้าน ดูครับท่านผู้ชม คือเรียกได้ว่าเขาเลี้ยงตามหลักตามสูตร ในการเพาะเลี้ยงบอนสีเลยนะครับสีเขาถึงออกมาได้ฉูดฉาดจัดจ้านมาก
อันนี้ตัวใหม่เพิ่งเก็บมาค่ะอันนี้เจ้าสัว
นี่คือพรเจ้าอ๋อเจ้าสัวไม่ใช่พรเจ้าสัวใช่ไหม
ใช่ค่ะเจ้าสัวเพิ่งเก็บเลยค่ะเพิ่งเก็บเลย
อันนี้ก็คืออนาคตกำลังจะเป็นแม่พันธุ์
ค่ะอันนี้เศรษฐีพันล้าน ของเรา
นี่คือเศรษฐีพันล้านนะครับของสวนแม่น้ำหนึ่งนี่ก็กำลังจะเป็นอนาคตก็จะเป็นแม่พันธุ์เนาะ
ใช่ค่ะเก็บแม่พันธุ์ค่ะกำลังจะสะสมแม่พันธุ์
นี่ครับ
ต้นเล็กๆอันนี้
พรเจ้าสัวครับนี่
สวยไหม
ดูสีครับ นี่ครับ ในความโดดเด่นของบอนสีของสวนแม่น้ำหนึ่งนะฮะ
ขุมทองค่ะ
ขุมทอง นี่นะครับขุมทองของสวนแม่น้ำหนึ่งนะครับคือไฮไลท์คือสีแบบแดงสดมากครับ
อันนี้โดนแป้ง ที่พาตัวเหมือนกัน
ดูครับ นี่ครับขุมทองของแท้ครับของสวนแม่น้ำหนึ่ง
<laughs> สวย ใบสดจริง
ตู้นี้นะครับเป็นตู้นพเก้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะนพเก้า
ตู้นพเก้า ดูฮะ นี่ครับนี่คือเป็นหนึ่งในตู้ แรร์ไอเทม ของสวนแม่น้ำหนึ่งนะฮะ ที่ สวนแม่น้ำหนึ่งนะครับกำลังจะคลอดตู้ แรร์ไอเทมตู้ละ 1 ล้าน
ลองมาก็เป็นสตรอเบอรี่นี่ค่ะสตรอเบอรี่สตาร์
สายพันธุ์นี้จะเป็นสายพันธุ์กลางๆใช่ไหมครับที่คนหัดเล่นใหม่ก็สามารถจับต้องได้ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะราคาจับต้องได้ค่ะ
ราคาจับต้องได้
สตรอเบอรี่สวนเราจะใบสีเข้มมาก
นี่ครับนี่ดูสตรอเบอรี่ของสวนแม่น้ำหนึ่งฮะ
มีสองสายพันธุ์ค่ะ
อ๋อมีสตรอเบอรี่มี2สายพันธุ์ใช่ไหมฮะ
เนี่ยค่ะใบอันนี้กับอันนี้เนี่ยใบไม่เหมือนกันค่ะ คนละสายพันธุ์กัน
อ๋อ แต่คือเขาขึ้นชื่อว่าสตรอเบอรี่เหมือนกันแต่คนละสายพันธุ์แยกมาอีก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อสีก็จะแตกต่างกันไปนะฮะ
สีใบค่ะใบแตกต่างกันค่ะ
อ๋อสีใบแตกต่างกัน
ค่ะสีใบแตกต่าง
ดูนะครับนี่ครับเสน่ห์ของสตรอเบอรี่ของสวนแม่น้ำหนึ่งนะจะเป็นสตรอเบอรี่ที่สีสดมากเหมือนเราเอาสีเนี่ยมาทาอยู่บนใบไม้เลยนะฮะ ส่วนโรงเพาะชำของสวนแม่น้ำหนึ่งนะครับเรามาดูกันนะครับว่า สวนแม่น้ำหนึ่งเขามีสายพันธุ์อะไรบ้างที่กำลังรอที่จะเติบโตในอนาคตเนี่ยมีสายพันธุ์อะไรบ้างฮะ
ค่ะ มีชัยชนมีเพชรเจ็ดสี แล้วก็มีมนต์สวรรค์
อืม
มี ศิลาหุ้มทอง แล้วก็จะมีอสงไขย
อืม
แล้วก็อีกหลากหลายสายพันธุ์ค่ะ
อืมก็ทุกสายพันธุ์เนี่ยจะอยู่ในตู้ แรร์ไอเทม ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนี้ใช่ไหมครับ
ระบบในการซื้อขายกับสวนแม่น้ำหนึ่งยังไงครับเนี่ย
ก็ผมก็เงินผมก็ไม่มากนะใหม่ๆผมก็มีมาแค่ หมื่นกว่าบาท หนักๆเข้าผมพอ ขายได้บ้างอะไรบ้างพอมีทุนผมก็ มาพักหลังๆก็มี40,000 50,000ก็มี
อืมก็เอาไปต่อยอดได้เรื่อยๆ
เพราะ เอาไปต่อยอดใช่ใช่
เพราะว่าธุรกิจของบอนสีก็กำลังมาแรง
มาแรงช่วงนี้กำลัง มาแรงมากอ่ะ
ครับ
แล้วก็มีตอนนี้ผมขยาย เอาไว้เป็นแม่พันธุ์ก็หลายต้น
อืมโอเคครับ